กลอนสดจากใจประจำวัน โดยพระมหานพดล สิริวัฑฒโณ วัดพระพุทธบาทตะเมาะ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ ถ่ายทอดและลำดับภาพโดย ปู่ตุ๋ย เล่าเรื่อง น้ำไม่เกาะใบบัว นี้ฉันใด กิเลสไซร้ไม่เกาะจิต ถ้าจิตว่าง หมั่นฝึกตนทำจิตให้เป็นกลาง จิตกระจ่างเพราะรู้ธรรมนำจิตตน ผู้รู้ธรรมเป็นผู้มีศีลสัตย์ พึงขจัดละโลภในกมล มีสติกำหนดทุกแห่งหน ดูรู้จนกิเลสหายคลายผูกพัน